สวัสดีครับ ตอนนี้จะมาอยู่ใน dragonball dokkan battle นี่ไม่ชักใจนี่จะมาเปิดกาชา สองตู้ ถ้าเกิด พูดก่อน ถ้าเกิดตู้เนี้ย ไม่ได้จะเปิดแต่ตู้นี้เลยสามร้อยเพชร แต่ถ้าตู้นี้ได้ตัวหน้าตู้มา จะไปเปิดตู้นี้ด้วย สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือตัวนี้ เพราะว่าเห็นคนเขาใช้กันน่าจะดี ไม่ได้ไปดูรีวิวหรือไม่ได้อ่าน skill อะไรด้วยนะเห็นมันเท่ดีเลยอยากได้ แล้วเหมือนจะเป็น lead ไดมะด้วย ผมยังไม่มีนะ lead นี้ ได้มาในคุ้มแน่นอน ตัวนี้ก็ยังไม่มี เอามาเก็บ ตัวนี้ เหมือนจะยังไม่มีเหมือนกันนะ เดี๋ยวสิ ไม่มี ตัวนี้ได้มาก็โอเค ถ้าหลุด rate ถ้าหลุด rate อยากจะมาก็มา ตัวอื่นได้หมดแล้วอะ มันได้หมดแล้วจริงๆนะ ไม่มีเหลืออะไรละ สองตัวเท่านั้นที่เราอยากได้ ไปเลยโลแรก อันนี้มันคือสามฟรีหนึ่งโอเค ร้อยห้าสิบเพรสได้ฟรีหนึ่งอันนะครับ เอ็นหลังก่อน เฮ้ย แอนิเมชันใหม่ด้วยวะ สีลุงว่ะคำพูดแปลกๆว่ะ ไม่มีฟิวชงฟิวชั่นโอ้โห เห็นอะไรปะ นี่มัน ภาคใหม่เลยเนี่ย dragonball ไดมานะอันนี้ อาจจะมานะอันนี้ เสื้อภาคใหม่ เอ๊ะ เสียงอะไรวะ ที่มันแทรกเข้ามา เสียงเกมเหรอ ทางมากันนะ เปิดชิวๆ เกลือไปก่อนหนึ่ง ได้อะไรไปเลยเนี่ย ไลน์ raffle ticket หนึ่งอัน ไปครั้งที่สอง ไม่หวังนะไม่หวัง ไม่หวังก็แย่แล้ว เฮ้ยโห ยังไม่ได้ดูเลยไดมาเนี่ยดูไปสองตอนแล้วรู้สึกแบบ ไม่อยากดูต่อ มันสนุกไหมไม่รู้นะ กระจกแตกด้วยวะ เชี่ย กระจกแตกตัวอะไรมาก็ไม่รู้ละ เท่ปะเท่ เจ๋งว่ะอันนี้เขามา live stream เขามาโชว์เท่นะ เมื่อกี้มันได้ แอล อาร์ มาตัวนึง อะไรเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า ตัวนี้มีอยู่ในตู้นี้ด้วยไหม และตัวนี้ ไม่พูดอะไรกัน ให้ภาพมันพูด เฮ้ยโห บินมาสี่ตัว เฮ้ยแอนิเมชันนี้ เอ้ย ไม่น่าได้นะ อันนี้เขาแปลงร่างไปถึงลิงแดงนะไม่งั้นไม่มีหน้าตู้ อนิเมะไปไกลมากต้องไปตามดูสักหน่อยแล้ว ยาจิโรเบ้ เอามามา เอาไม่หมด เอส เอส อาร์ เยอะนะแต่ไม่ค่อยดีนะอันนี้ จะดาวทองจะดาวลุงอยู่แล้ว โอ้โหฟรีหนึ่งว่ะแล้วกูจะไม่ได้เปิดตู้เบจิต้าวะ จะได้วะ อยากไปรู้เบจิต้าด้วยอ่ะ มันจะเกิดแล้วอ่ะ เฮ้ย เลเป็นห่วยแตกเหรอ เก็บเพชรนานมากนะ มีตัวนี้ด้วยในตู้ ผมก็ต้องเอาต่ออ่ะมันต้องได้อ่ะสามร้อยเพชรน่ะถ้าไม่ได้ดิ เศร้าสัตว์เลย เฮ้ยสีลุง เฮ้ย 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 อึ้งเลย ไม่ได้พูดอะไรเลย อึ้งไปเลยครับ อึ้งไปเลยครับลูกพี่ แอนิเมชันบึ้มเบอร์เมื่อกี้ คืออะไร กูรู้กูได้ละ ใครจะไปคิด แม่งใครจะไปคิดจริง เหลือเชื่อเหมือนกันนะ เหลือเชื่อมากๆเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ กระจกแตก สองครั้ง ครั้งเดียว มีคนมาหาเสียงเร็ว อะไรวะ ที่ตัวเหลืองทำอะไรได้ อะไรวะ พาร์ทหนึ่งดักเกอร์สโตนลิงสกิล คืออะไร อ่ะกูแรกเลย ได้มาสี่ใบ เหรียญแดงเหมือนมันจะ ได้อะไรเปล่า เจ็ดสิบ เฮ้ยโหแลกตัวนี้ได้เหรอ ได้ยินปะ แต่แม่งเปิดเสียงดังเลย จบไอสัตว์เจ๊งเงียบให้